เฮ้ย ตกใจหมดเลย
เห็นเครียดเรื่องงานก็เลยซื้อน้ำหวานๆมาให้
ขอบคุณนะรู้ใจที่สุดเลย
ก็ถ้าไม่รู้ใจแฟนเนี่ย จะให้ไปรู้ใจใครล่ะ
หืมจะจีบกันตรงเนี้ยเกรงใจพวกฉันสองคนบ้าง ห้องเนี้ยไม่ได้มีแค่แกสองคนนะ
นานสิ คนโสดอย่างพวกฉันก็ตายกันหมดพอดี
แต่จะว่าไปพวกแกสองคนนี่หน้าก็คล้ายๆกันอยู่เนาะอยู่ด้วยกันมากเกินไปปะ
อุ้ยฉันต้องไปแล้วนะแอบอู้งานมาซื้อน้ำให้แฟนนานแล้ว
ไปได้แล้วตอนเย็นจะได้ไม่ต้องเลิกช้า
ครับไปแล้วนะ
ยังไม่ทันไรก็มีแววกลัวเมียแล้วเหรอเนี่ย
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สรุปแกกับหนูหมวยตกลงกันแล้วใช่ไหม
ครับพ่อผมรักหมวยจริงๆอยากแต่งงานกับคนนี้ครับ
แม่ก็ว่าเขาน่ารักนะนิสัยดีมีมารยาทรีบๆไปคุยก็ดีเหมือนกันแม่ก็อยากเลี้ยงหลาน
งั้นก็นัดพ่อแม่หนูหมวยไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อสิ
นิว แม่สวยอย่างเนี่ย
สวยแล้วแม่ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้แม่หมวยเขาไม่ได้เรื่องมากอะไรหรอก
ไม่ต้องพิธีอะไรมาก แค่ระวังคำพูดก็พอ
รู้แล้วนะฉันเตรียมคำพูดมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหถึงขั้นต้องเตรียมคำพูดเลยเหรอแม่
พี่นิว สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันอีก ยังจำกันได้ไหม
หมวยไม่ต้องคุยแล้วจะไม่มีงานแต่งของแกกับครอบครัวนี้เด็ดขาดไป
แม่เดี๋ยวก่อนสิ
เงียบกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้
นิว ห้ามตามไปเด็ดขาด
หรือว่าบ้านเราเป็นรักสามเศร้า
หรือว่าบ้านเราเป็นรักสามเศร้า นี่ใจเราตรงกันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
นั่นดิ เรารักกันขนาดนี้ ทำไมต้องมีอุปสรรคเรื่องที่บ้านด้วยนึกว่าจะราบรื่นซะอีก
พี่ว่าเดี๋ยวเราก็ผ่านมันไปได้แหละ แต่ตอนที่แม่หมวยเห็นพ่อพี่อ่ะ เขาก็ดูแปลกไปทั้งคู่เลยนะ หรือว่าเขาจะเคยรักกันมาก่อน
หมวยว่าต้องใช่แน่ๆ
อืม มันก็มีแค่ทางนี้แหละ ที่พอจะเป็นไปได้อะ ว่าแต่ตอนนี้พ่อกับแม่หมวยยังรักกันดีอยู่ใช่ปะ
ตั้งแต่เกิดมาแม่หมวยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะ หมวยยังไม่เคยเห็นพ่อเลย
จะเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมกับหมวยเรารักกันจริงๆ พ่อกับแม่ก็เห็นนี่
นั่นสิคะ จะให้หนูสองคนเลิกกัน เพราะเรื่องในอดีตของพ่อกับแม่ แบบนี้มันก็ไม่ยุติธรรมกับพวกหนูนะคะ
แม่ก็เสียใจที่ต้องให้เรื่องในอดีตมาเป็นปัญหาของพวกลูกๆ
เราลองมาปรับความเข้าใจเรื่องนี้กันได้ไหมครับ
วันนี้พี่เอกมาช้าจังเลยนะคะ
กว่าพี่จะปลีกตัวออกมาได้อะก็ลำบากเหมือนกันนะ
บ้านนั้นจะไม่ปล่อยตัวพี่มาบ้างเลยเหรอ ห่วงก้างทำไมก็ไม่รู้ ฉันก็รักพี่เหมือนกัน
ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก พี่อะคิดถึงหน่องมากเลย มามาพี่กอดหน่อย
อย่าค่ะ เดี๋ยวลูกอึดอัด
ฮะ ว่าไงนะ
พี่เอกจะกลายเป็นพ่อคนสมใจแล้วนะ
พี่สัญญานะว่าพี่จะหย่ากับพาทันที และมาอยู่กับหน่องแล้วก็ลูก เออพา เอกมีอะไรจะบอกอ่ะ
พาก็มีอะไรจะบอกเหมือนกัน
มีอะไรเหรอ
เรากำลังจะมีลูกแล้วนะ เห็นเอกบอกว่าอยากมีลูกมาตลอด เอกดีใจไหม
ดีใจสิ ดีใจมากๆเลย มากินแอปเปิลก่อนนะ ลูกครับกินเยอะๆนะครับลูกจะได้แข็งแรง
พี่เอกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไหนบอกจะมาอยู่กับฉันไงพี่เอก
ใครมาโวยวายอยู่หน้าบ้านอะมีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเอกออกไปดูให้พารออยู่ในบ้านนี่แหละ น้อง มาที่นี่ทำไมเนี่ย
ไหนบอกว่าจะเลิกกับเมียแล้วมาอยู่ด้วยกันไง
เบาๆสิน้องเสียงดังขนาดนี้เดี๋ยวคนเขาแห่กันมาดูหรอก
ออกมาก็ดีจะได้รู้กันไปเลยว่าทำฉันท้องโตขนาดนี้แล้วจะไม่รับผิดชอบ อ๋อ เพราะแบบนี้ใช่ไหมถึงไม่ยอมหย่ากับมันแล้วไปอยู่กับฉัน
แกทำแบบนี้ได้ยังไงอะเอก งั้นแกก็เลือกเอาเองแล้วกันถ้าจะอยู่กับฉันกับลูกอะแกก็ต้องตัดขาดกับมันไม่งั้นแกเองก็ต้องทิ้งทุกอย่างแล้วก็ไปอยู่กับมันซะ
เอก
ขอโทษนะหน่อง เอกคงทำตามที่หน่องต้องการไม่ได้
อะไรอ่ะ ทำไมทำกันแบบนี้ ไหนสัญญากันแล้วไง
กลับไปเถอะหน่อง ต่อไปนี้เราเลิกติดต่อเถอะ พาเข้าบ้าน
เอก เอก
นี่หนูเป็นลูกพ่อเอกเหรอคะ
แม่ขอโทษนะหมวย เรื่องนี้แม่ผิดเอง
เราเป็นพี่น้องกันเหรอ
นี่แหละผลของความมักง่ายของเธอ ที่ฉันยอมให้อภัยเธอในวันนั้นก็เพื่อลูก แต่กรรมที่เธอทำไว้ก็ตามถึงรุ่นลูกจนได้ แม่เสียใจที่ลูกต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่ลูกต้องยุติ หยุดมันก่อนที่จะมีใครเสียใจมากไปกว่านี้
หมวย ช่วยเช็คเอกสารให้หน่อยสิ แล้วก็ส่งให้หัวหน้าเลยนะ หมวย
ฮะฮะ
แกเป็นอะไรอ่ะเหม่อขนาดนี้ทะเลาะกับนิวหรือไง
จริงเหรอเนี่ย ปกติฉันไม่เคยเห็นสองคนนี้ทะเลาะกัน เคลียร์กันเร็วๆนะแก จะแต่งงานกันอยู่แล้วด้วย
ไม่แน่นะเขาบอกว่าทะเลาะกันบ่อยจะมีลูกหัวปีท้ายปีนะแกเอ้า
เมื่อวานชวนไปเตะบอลก็ไม่ไป นี่นิวนั่นว่าที่เจ้าสาวแกนี่
พูดอะไรอ่ะอย่าพูดคำนี้อีกนะ
อะไรของแกวะแค่นี้ก็เขินแล้วเหรอไม่เป็นไรหรอกนะคนเขารู้ทั้งบริษัทแล้วว่าแกกับเขาจะแต่งงานกันอะไรวะ
ฉันกับเขาอ่ะคงไม่ได้แต่งกันแล้วแหละ
มีอะไรเหรอหมวย
คือหมวยจะมาขอลาออกค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะ งานมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ขออนุญาตครับหัวหน้า ผมขอคุยกับหมวยแป๊บนึงครับ
จะลากหมวยออกมาทำไมเนี่ย
แล้วหมวยจะลาออกทำไม
ก็หมวยทนไม่ไหวแล้ว คนทั้งบริษัทเขาพูดถึงเรื่องเราไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้ หมวยอายคน
หมวยไม่ต้องออกไปไหนหรอก เดี๋ยวพี่ไปเอง
ในที่สุดกรรมก็ตามทัน แต่คนที่รับกรรมกลับไม่ใช่คนที่ควรรับเลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เออแก วันนี้ได้ข่าวว่าจะมีพนักงานใหม่มาแทนนิวเยียร์แล้วนะ
ก็ดีสิ พอนิวเยียร์ออกนะ ไม่มีใครมาทำแทนเลย งานแกกับฉันจะได้เบาลงด้วย
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อกันนะครับ เอ่อผมเพิ่งมาเริ่มงานใหม่รบกวนช่วยสอนงานให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
หมวย
พี่นิว เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดี แล้วหมวยอะ
หมวยก็สบายดี
นี่อุ้ม แฟนพี่เอง แล้ว
อ๋อ นี่การแฟนหมวยเอง
ดูแลน้องสาวผมดีๆนะครับ
ดูแลแฟนตัวเองดีๆเหอะ
งั้นเอาไว้เจอกันใหม่นะ